สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส้มโอค่ะ
กระต่ายค่ะ วันนี้ค่ะพี่ส้มโอเราอยู่กับหนุ่มๆ
ค่ะ ใช่แล้ว
ใช่
ไม่บอกก็ต้องรู้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะกลุ่มนี้เต้นเก่งมาก
อ่า อ่านั่นก็คือวง
วีวิลครับ
เย้ แนะนำตัวเลยค่ะกระต่ายค่ะเริ่มจากฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใครเป็นใครบ้างอ่าเริ่มจากฝั่งนู้น
อ๋อสวัสดีครับเต้ยครับ
สวัสดีครับก๊อฟครับ
สวัสดีครับปู้ครับ
สวัสดีครับติ๊กครับ
สวัสดีครับหมูครับ
สวัสดีครับนิวครับ
อ่า
สวัสดีค่ะตายค่ะ
ไม่
อ่า
ไม่มีผู้หญิงคุณ
สมาชิกคนที่
อ๋อ
ค่ะ
เจ็ดไง
วงนี้ไม่มีผู้หญิงเขาไม่รับชะนีค่ะ
โอ้ย
เอาแต่ผู้ชายค่ะ
ไม่ได้ อยากอยู่บ้างว่าผู้ชายเยอะอะไรอย่างนี้เผื่อจะได้ช่วยฝึกช่วยสอนเต้น
อ่าแล้ว เยอะขนาดนี้อยากรู้ไหมคะว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ่ะอยากรู้อยาก
อ่าเริ่มจากคุณทำอะไรคุณ
นะครับ
อยู่
รออย่างเดียวหรือ
เอ่อ
เฉย
เปล่า
เต้ยล้างจานครับเต้ย
ล้าง
ล้าง
ล้างจาน
จาน
ๆล้างจาน
จาน
ผมก็มีหน้าที่เอ้ย
ไม่ใช่
นะฮะก็จริงๆในวงคือพูดถึงหน้าที่แต่ละคนมันคล้ายๆคลุมเครือกันมากเลยครับผม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อเอาเป็นว่า <laughs> เออมัน
คุณเครือด้วยเหรอ
เออครับ
คือคือเพราะว่าหน้าที่นี้มันมันเหมือนกับว่า วีวิล เราทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเอง
อ่าค่ะ
ใช่
ทีนี้เนี่ยมันก็ในส่วนของเบื้องหน้าเบื้องหลังมันก็แตกต่างกันในส่วนของทำเพลงบ้างคิด
ค่ะ
อืม
ท่าเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงการทำ
ค่ะ
เอ็ม วี บ้างคือพวกเราหกคนก็ช่วยกันหมดเลย
อ่าช่วยช่วยกัน
ใช่
ค่ะ
ไม่มีว่าใครคนนี้ขับรถคนนี้ล้างจานอะไรไม่มีนะ
ครับ ไม่มี
ไม่มีนะอ๋อ
ไม่มี
ค่ะ
เดี๋ยวมีเงินเดือนให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีเงินเดือนนะเอออีกคนนึงน้องชื่ออะไรเอ่ย
ก๊อฟครับ
ก๊อฟก๊อฟทำหน้าที่อะไร
ก็ทำร่วมกันหมดเลยครับก็
ร่วมกัน
ก็คือ
อ๋อ
ทุกอย่างเราก็แชร์แชร์กันหมดเลยครับ brainstorm กันนะครับ
อืม
ช่วยกันแต่งเพลง
ใช่ครับ
แต่งเพลงกันเองส่วนใหญ่ไอเดียจะเกิดจากใครคะในเรื่องการแต่งเพลง
ใช่อะไรอย่างงี้
ก็อย่างจุดนี้ก็เป็นของคนนี้จุดนี้ก็เป็นของคนนี้เหมือนแบบอย่างบางเพลงมันโดนใครอะครับบางคนก็เสนอจุดนี้มา
อ่ะ สมมุติตอนนี้คนหนึ่งกำลังอกหัก
อ่
นะครับ
ก็จะแบบมาละ
า
ใช่ก็อย่าง
ใช่ไหม
ใครใครใคร
ใครใคร ใจเย็นใจเย็นค่ะใจเย็นใจเย็น
เขาเปล่า
ใจเย็นรู้พี่เข้าใจรู้
เฮ้ยร้อนตัวร้อนตัว
ร้อนร้อนร้อนโอเค
เข้าใจรู้พี่เข้าใจครับ
ตอนนี้เรื่องของท่าเต้น
ครับ
ครับผม
ถ้าเต้นก็พวกเราหกคนช่วยกันออกแบบเพราะว่าจริงๆแล้วเราทั้งหกคนนะครับก็มีสไตล์การเต้นที่แตกต่างกันนะฮะอย่าง
อืม
ค่ะ
อย่างเตอร์จะเป็น b-boy อย่างเงี้ยครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็อย่างบูเป็น finger tutting ข้ามก๊อฟไปก่อนนะครับหมูเป็นแนวตีลังกานะครับส่วนผมจะเป็น
อ่า ค่ะ
popping waving นิวจะเป็น robot นะฮะก๊อฟจะเป็น coyote อิง
โอ้ครับ
cooking ไม่เกี่ยว cooking บอก
โอ้ โหครับ
พาไปก่อนเดี๋ยวนะพูดถึงอันนี้แต่ละคนต้องมีความสามารถพิเศษ
ครับ
เด่นๆ
ใช่
แต่ละคนต้องใช่ไหมคะเอาอย่างอย่างแรกเลยใครก่อนดีเริ่ม
ฮะ เอาคุณเต้ยก่อน
ทำอะไรที่มัน
เอาได้แค่โชว์ความสามารถพิเศษกันเหรอครับเนี่ย
ที่แบบ
อ่ะพูดก่อนพูดก่อนว่าคุณมีความสามารถพิเศษอะไร
อะไรก็ได้ สมมติหน้าตาหล่อตลอดเวลาหล่อยี่สิบสี่ตื่นมา
อ๋อไม่ได้มันต้องมีความสามารถพิเศษ
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่า
ไงใช่ไหมจริงๆพวกเราหกคนก็อ่าถ้าในเรื่องของความสามารถจริงๆ
อันนั้นไม่มี
ค่ะ
เราก็มีเรื่องเต้นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเอาความสามารถอื่นที่ไม่ใช่เต้นแล้วกันนะ
อ่า อ่า
ครับผม
ที่แบบแต่ละคน
ผม ผมขอ beatbox แล้วกัน
อ่า
beatbox เป็นยังไงอะ beatbox
อ่า beat beatbox ครับก็ใช้
จะเป็นอะไรครับ
บีดกลองนี่
ปาก
จังหวะจังหวะอยู่ในกล่อง
เหรอบีดกลอง
ไม่ไม่ใช่
ใช่
beatbox ครับคือทำจังหวะ
ครับผม
ทำด้วย
เพลงด้วยปาก
อ๋
ปาก
อ่า
อ
ไมค์อันนี้ก็เลิกใช้ได้เลย
ได้ได้ครับ
เดี๋ยวจะเปรี้ยวแล้วนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวมือเปียกนะขึ้นลานะ
อ่าอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วลองไป
อ่าอ่าอ่า
เอาเอาลองดูนิดนึงนิดนึง
เช่น
อ่ะพอ
เอ้ยยังเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอายังไม่ได้
กลับบ้านด้วย
นี่บ้านอยู่นี่
บ้านอยู่นี่
โอเคงั้นพร้อมนะครับ
อืม
โอ้ย
คุณคุณกระต่ายค่ะขอผ้าเช็ดหน้านิดนึงค่ะน้ำลายเต็มตัว
ค่ะ เต็มหน้า
ครับ
เก่งอ่ะ
เก่งมากอันนี้ฝึกยังไงใครบอกคุณ
อ่า
อ่าให้บีจีสอนให้
บีจี
บีจี
พี่จิ๊ก
อย่าง
เดี๋ยวต้องบอกก่อน
นะครับผม
นั่นก็คือหมาที่บ้านค่ะบีจี
นะครับผม
น่ารักมาก
จริงจริงๆแล้วผมว่าพวกความสามารถพวกนี้มันมันเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องไปเรียนแล้วอะครับ
อ่าค่ะ
มันแค่เราเราอยาก
เกิดมาได้เลย
คือได้เลยว่างั้น
ไม่ใช่ดิเราต้องเข้าเราก็แบบว่าอยากรู้อะไรก็ Google อะครับ
อืม
ครับผม
หาเขาทำยังไงให้ใช้ปากใช้วิธีไหนอะไรเงี้ยก็ฝึกไปครับ
อาถูไปอืม
ครับผม
ก็ได้ครับ
อืม
ค่ะต่อมาค่ะก๊อฟ
ผมจะเป็นเขียนอ่านเขียนภาษาเกาหลีได้ครับ
อ๋อ
โอ้เข้ากับเข้ากับงานที่
อืม
อันยองฮาเซโย
ทำอยู่มาก
น่าเซล
อ่าคำคำธนิดา
อะไรได้
ได้แค่นี้
คือแปลว่าอะไรคุณกระต่าย
ครับครับ อุ้ยสวัสดีกับ
ค่ะ
แปลว่าอะไร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แค่เนี้ยนะ
แค่เนี้ยเวลาเวลาสวัสดีคนเกาหลีเลย
โอ้ยตาย
เอายาวๆเอายาวๆเลยพี่อ๊อฟเร็ว
อย่างเงี้ย
ยาวๆเลยค่ะโชว์ได้ไหม
อายาว
เออ
안녕하세요. 저는 지르팟입니다. 만나서 반갑습니다. 감사합니다.
ๆอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆมั่วหมดแล้ว
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
คือแปลไม่ได้อันนี้น้องบอกว่าแปลไม่ได้จริงๆเพราะจริงๆก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
ถูกครับ
อ่า
อ๋อ
ไม่ใช่
ก็คือว่าอ่านพูดร้องเพลงเกาหลีได้ไหม
ได้นิดหน่อยครับ
อ่ะโชว์นิดนึง
แต่ลืมไปนานมากแล้วครับไม่ได้เอ่อ
ช้อนหนึ่งคะแนนกับโปโลอ่ะ เออ
ดีนะอย่างนั้นจีนะ
ตอนช่วงนี้ฟังแต่เพลงสากลแล้วเลยไม่ได้ฟัง
อ๋
อ่าเอา
พอนึกก่อนครับ
อ
อ่านึกก่อนนึกก่อนอ่ะให้เวลานึกค่ะ
ให้เวลานึกเอาข้ามข้าม
ต่อมาเสื้อแดงค่ะ
โอ้โห ครับเอ่อของผมนะครับก็เอาเอาเป็นสักอันนึงก็เอาเป็น finger tutting แล้วกันครับก็จะเป็นเหมือนออกเป็นท่าเต้นแต่ว่าใช้แค่มือพอครับแค่นิ้วกับมือพอครับ
เยอะเยอะ
อ่าทำไง
อ่ะเดี๋ยวผมทำจังหวะให้ผมทำจังหวะให้
อ่าเดี๋ยวพี่เตอร์ทำจังหวะ
ครับผม
อ่
ค่ะ
อ่ามีคนถือไม้ด้วยอ่ะ
า
ไม่ใช้กันครั้งเดียวนะ
ไม่ใช่ป้องกันไปเลยแหละ
ขึ้นนะ
อ่า
อืม
แน่
โอ้
เหมือนเตรียมกันเลยอ่ะไม่ได้เตรียมใช่ปะ
น่าฟรีสไตล์ครับ
ไม่จริง เหมือนนี่นะคุณเห็นไหมเวลาเขาช่องช่องของทางราชการ
อ่าใช่ครับ
ภาษาใบ้
จริงๆเป็นจราจรนะครับ จราจรครับ มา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 
ต่อไปค่ะ
เอาหัวหน้าวง
ก็ ก็ก็นอกนอกจากเรื่องเต้นเรื่องร้องก็ผมมีเป็นเทควันโดสายดาว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงสิ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
นะครับแล้วก็แล้วก็
สวัสดีครับ
ฮะก็มีเทควันโดครับแล้วก็ น่านะสเก็ตบอร์ดอะไรพวกนี้ก็เป็นพวกอ่ากีฬาพวก extreme อะไรเงี้ยก็เล่นเล่นอยู่ครับบาสเกตบอลนะครับอืมกีตาร์อ่าอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อ่ะต่อมา
อ่ะหมูครับ
หมูอ่ะครับหมูก็เป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
โอ้
เมื่อกี้หมูโชว์ให้ให้เบื้องหลังให้ดูครับหมูทำได้ได้มายากลได้อะครับ
มายากลเหรอ
ใช่ครับเมื่อกี้เห็นหมูเล่นให้ดูนี่ครับขอดูหน่อยได้ไหมครับ
มายากล
มามาโชว์ค่ะ
นี่นะครับ นี่คือดาบนะครับ ดาบคมมาก
โอ้โห เล่นเจอหมูตาย
สิ่งที่หมูจะทำต่อไปนี้นะครับ เป็นสิ่งที่น้องๆทางบ้านห้ามลอกเลียนแบบ
วิจารณญาณในการชมครับ
อ่านี่นะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ สามสองหนึ่งโอเคครับ นี่เอาแล้ว เอาไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย
ติดคอที่
เอาออกพอแล้วพอแล้วเอาออกแล้ว พอแล้วเอาออกเอาออกเอาออก
โอ้ย
เอาออกแล้ว เออเออ
โอ้ยเสียว
เออเนียนมาก
เออเออหมูเนี่ยดีนะเนี่ยดีนะ
อ้าวโถ่เลย
โอ้สารเล่น
โอ้สารเลย
เล่นซะได้เหี่ยวเลยเมื่อกี้
อ่ะต่อมาค่ะ
<laughs>
ต่อมาพี่นิวพี่นิว
ครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะมีอะไรพิเศษบ้างไง
ค่ะ
ก็ก็อาจจะเป็น อะไรดีอะดูบอลนี่นานที่สุดมั้ง ต่อกันได้ได้ประมาณสี่แมตช์ติดต่อกันโดยที่ไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขอร้อยพิเศษ
ใช่ดูตั้งแต่แบบสองทุ่มยันตีสี่อะไรเงี้ย
เอาเอาเรื่องอื่นที่คนชื่นชมบ้าง เรื่องที่คนชื่นชม
ไม่ไม่รู้เหมือนกันมีถามคนอื่นดีกว่ามีอะไร
พี่นิวเป็นนักบาส
อ่า
เอ็ม วี พี เลยครับได้ถ้วยมาเริ่มเลย
ครับผม
นักกีฬาโรงเรียน
เอ็ม วี พี แปลว่าอะไรครับ
ใช่
ฆ่ากันดีกว่า
ครับผมก็เล่นบาสเนี่ยที่เล่นได้ดีหน่อย
ซิงเกิลล่าสุดก็ชื่อเพลงเลือนลางแต่ชัดเจน
ครับผม
ใช่ครับ
คืออะไรคะเรื่องรางหรือชัดเจนงง
มันคือสายตาสั้นครับ แล้วก็เอาแว่นมาใส่ก็ชัดเจน
ได้
ได้ เลือนลางเลือนลาง
เอาเหรอ
คือคือต้องแยกแยะออกอันไหนเรื่องจริงเรื่องเล่น แยกกัน
ก็ก็อ่าเพลงเลือนลางแต่ชัดเจนก็เป็นเพลงช้าๆนะครับ แล้วก็พูดถึงความรักความรักผิดหวังทีนี้อ่าจะพูดถึงอย่างจังหวะที่คือเวลาเราเลิกกันเลยอย่างเงี้ยฮะเราเราไม่สามารถลืมคนรักได้หรือไม่หรือไม่สามารถลืมความเจ็บปวดได้เพลงก็
อย่าร้อง
เอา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 เป็นเรื่องเอาเป็นเรื่องของเขาเหรอ
ครับใช่ฮะแล้วก็แล้วก็จังหวะที่มันยากสุดคือจังหวะที่เราพยายามพยายามลืมคนรักหรือว่าอะไรเงี้ยฮะบางทีหรือผ่านไปเราก็จะพูดถึงว่าบางทีเราผ่านไปนานๆแล้วเนี่ยครับเหมือนจะลืมได้ เหมือนจะเลือนลางไปแล้ว แต่ทุกครั้งที่นึกถึงก็ยังชัดเจนว่ามันเจ็บอยู่อะไรเงี้ยครับผม
เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่พวกเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านเต้ยเดี๋ยวให้เต้ยพาไปถามนิดนึงว่าสเปคหลายๆคนต้องอยากรู้คุณผู้ชมอยากรู้ว่าสเปคของสาวแต่ละของแต่ละคนอ่ะ
เป็นยังไง
เลยว่าจะเป็นยังไงชอบยังไงนู่นนี่นั่นอ่ะใครดี
นี่ก่อนเลยครับนี่ก่อนเลยครับ
ผมก็
ชอบผู้ชาย
คอยหมูเลยครับหมูเลยครับ
ตอนนี้ยังอะไรคนไม่รู้ ก็เรื่องของผู้หญิงที่ตรงข้ามกับผมนิดนึงครับชอบคนที่แบบแรงๆหน่อยฮะ ใจสูงนี่คือคำสุภาพแล้วเลย
ครับผม
ไม่ใช่รอดออะไรอย่างเงี้ย
ตายละ
ชัดเจน
ผู้หญิงมั่นใจดีครับชอบ
มั่นใจ
อ๋อคือใจจะเรียบร้อย
ก็ไม่เรียบร้อย
อ่ะแล้วพอตรงข้าม
ภายนอก
ยังยังขัดกันเลย
จะตีกันให้
โอเค
เอาเราหมู
หมูว่า
เอาตรงเลย
หมูครับหมูชอบผู้หญิงร้องเพลงเก่งครับตาชั้นเดียวตัดผมหน้าม้าครับ
เอ๊ะ
เป็นยกของตันด้วย
เฮ้ยอะไร
นั่นแหละครับ
ข่าวนะเดี๋ยวข่าวนะนะ
นั่นแหละครับขอร้องเพลงประกวดแล้วก็เก่งๆก็ได้
ใช่ครับ
ตาตีหน้าม้า
ยิ้มแล้วไม่เห็นลูกตาเลยแล้วหน้าม้าหน่อย
เกาหลีเกาหลีนิดนึง
นิดนึงก็เดียวเออนั่นแหละครับ
อ่าเรามาค่ะ
เปลี่ยนทุกวัน
อะไรนะ
ไม่ผมเปลี่ยนทุกวัน
ผมก็ ผม ไม่มีสเปคครับ จริงๆแล้วก็ก็ก็ครับ ใช่ฮะจริงๆแล้วแบบชอบคือคือ ถ้าเจอชอบก็คือชอบเลยครับผม
ดี
เป็นประเภทแบบรักแรกพบเจอแล้วชอบเลยอะไรเงี้ย
แล้วมีแฟนหรือยังล่ะแล้วเจอหรือยัง
ยังเลยครับเอ้ยเจอแล้วฮะแต่เขาเขายังไม่รู้จักผมอ่าแต่เราแต่เราเดินเจอกันแบบบังเอิญหลายทีแล้วผมคิดว่ามันน่าจะผมได้คิด
นี่นี่เห็นอย่างนี้นี่เออพี่ติ๊กเขาไม่ค่อยเจ้าชู้นะครับแต่แต่พูดอย่างนี้ทุกเดือนเลย คนไม่ฟังคนเลย
เพื่อนทุกคน
เออคนที่เจอ
ไม่ใช่
ห้าคนที่เขาเจอนี่สาวๆคิดว่าพูดถึงเขาหมดเลยนะเขาพูดรวมๆมาก
เล่นเล่นเล่น
หมูครับ
โอเคครับครับ
หมูครับ
อ๋อของผมนะครับก็จะเออชอบแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยครับ
ทำไมครับ
แต่เขาต้องหัวเราะด้วยครับ ตัวเล็กๆครับผอมๆอะไรเงี้ยครับแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยครับแบบดูปอก ไม่อยากอยากได้ผอมๆมากกว่าครับแบบเปราะบางเปราะบางหน่อยครับ
ถ้าอวบๆนี่พูดพูดอวบๆกลับบ้านไปเดี๋ยวจะมีเรื่องนะ
บูอธิบายมาภาพขึ้นเลยภาพออกเลย
อะไรครับ
คนที่บูจินตนาการ
ข้ามครับข้าม
ชอบผู้หญิงที่เซ็กซี่เป็นธรรมชาติครับแบบว่าเกือบเห็น เกือบไม่ต้องแบบไม่ต้องโชว์นู่นโชว์นี่แต่คือเห็นปุ๊บก็รู้ว่าเซ็กซี่ครับ มีหนวด เอาไปทำอะไรนะครับ
คนจะกระแลกออกมา
ได้ของผู้หญิงเซ็กซี่ครับผมยาวๆหน้าตาน่ารักครับ
อ๋ออาตาคุณผมยาวต่อ
สาวจีน
ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ VWiilz นะฮะต่อไป
ยาวยาว
นายก็รีวิว
คุณจะปิดเบรกตลอด
อ๋อสเปคสาวครับชอบชอบฝรั่งลูกครึ่ง
ชอบชื่อฝรั่ง
ชอบฝรั่งลูกครึ่งแล้วก็เต้นเก่งเต้นเก่ง อยู่ไกลๆ ชอบชอบฝรั่งครับฝรั่ง
แล้วแล้วที่มีอยู่เป็นไงบ้าง
คนไหนเหรอ
ไหนคนเหรอ
แสบไหมข้างแสบไหมแผลเนี่ย
ปวดหัวต้องกินยาอะไร
ไม่บอกก็รู้นะอย่างเงี้ยแล้วเป็นไงความรักคุณตอนนี้ดีป่ะ
โอ้ดีดีดี
เราจะได้ฟังข่าวดีหรือยัง
อุ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งไปไกลเลย
นะแผลไปเลยเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เต้ยพาไปก่อนเดี๋ยวแถไปเดี๋ยวเต้ยจะยิ้มจะม้วนอาย
ใช่คุณวันนี้เราต้องนี่เลยนะ
ไปไหน
ไปถึงห้องนอนค่ะ
อ่ะได้เดี๋ยวเราดูว่ามีลูกผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่รีบไปเก็บคนอื่นก่อนแล้ว
เฮ้ยรีบไปเก็บรีบไปเก็บ
ก่อนนะรีบไปก่อนนะแล้วก็ไป
ไปดูห้องนอนแล้วก็ห้องเขาเรียกอะไรห้องฟิตเนส
ครับ
เวลามาเจอกันออกกำลังกายกันยังไงหรือว่าออกคนเดียวหรือมีต้องมีเพื่อนอย่างเงี้ยแล้วคุณจะต่าง
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวเต้ยพากันไปเลยค่ะ
นี่เลยครับนี่
อ้าวคุณตายไหนคุณบอกว่าจะพาไปห้องนอนคุณเต้ย
อ้าวแวะก่อนก่อนถึงห้องนอนเรามีห้องที่ทำให้เต้ยดูดีดูหล่อแบบนี้ไง
ที่มาที่ไปของหุ่นดีสุขภาพดี
ถูกต้อง
ทุกครั้งที่ขึ้นมาครับผมก็จะทำท่านี้ครับ
ใช่
ออกกำลังกายค่ะคุณน้องค่ะออกกำลังกาย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าไหมเย็นๆสบาย
ว่าเขาต้องเล่นอะไร
อ่า เผื่อพี่สมโอสนใจ
อุ้ยสนใจกับ
ก็ได้จะได้สอบถามกันไง
นี่
ดีบ้าง อันนี้อะไรคะอันนี้เล่นตรงไหนคะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับนี่ร้องเพลง
ร้องเพลงค่ะสโมไหม
ครับ
อันนี้จักรยานสีแดง
ไอ้ปากอันนี้ก็ร้องเพลงครับ
ไม่ใช่
ที่ปั่นจักรยาน
ขึ้นขึ้นปั่นไม่โชว์โชว์ลองปั่น
ไม่เอาคนเดี๋ยวของ
ทำไมอ่ะไม่พังเขาคงมีความแข็งแรงอยู่
โกง
ไม่เอา
อันนี้ใช้เวลากี่นาทีถ้าเล่นตรงเนี้ย
ก็ถ้าเกิดในส่วนของการปั่นจักรยานปั่นจักรยานมันจะเป็นในการ burn นะครับผมทำให้ร่างกายร้อนอย่างนี้ก็สัก ยี่สิบ นาทีครับก่อนที่เราจะเริ่มเล่นจริงๆครับเพราะว่าการเล่นกล้ามที่ถูกต้องมันไม่ใช่แบบว่ามาถึงเราเล่นเลยไม่งั้นกล้ามเนื้อก็มีปัญหาครับต้องมีการแบบทำให้เรื่องเครื่องร้อนก่อน
ไม่งั้นมันจะอักเสบใช่ไหมถ้าเกิดเราหักโหมไป
บางครั้งกล้ามเนื้อฉีกอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ warm ยี่สิบนาทีแล้วต่อไป
ต่อไปไปไหนคะ
ต่อไปอะครับผมก็หลังจากที่ warm เสร็จแล้วอาจจะมา stretching ครับยืดเส้นยืดสายครับผมบนเบาะเนี่ยฮะ นี่ครับ
มีเบาะ
ใช่ครับก็การ
ค่ะ
ครับฮะ จะยืดเส้นสัก สักห้านาทีหรืออะไร
ทำอะไรคะนอน
เอ่อแน่นอนครับวิธีการยืดเส้นก็เหมือนกันครับพอหาไปปุ๊บเราก็
นอน
<laughs>
นี่คุณจะนอนตลอดเลยใช่ไหม
ก็ยืดเส้นครับจะยืดเส้นสักสิบนาทีก่อนที่เราจะอาอาจจะเล่นวันนี้ก็มาดูว่าเราจะเล่นอกหรือจะเล่นหน้าแขนหรือจะเล่นหลังหรือจะเล่นท้อง
เครื่องนี้มันคุมหมด
คืออาจจะไม่ใช่แค่เครื่องเดียวบางครั้งเราก็ใช้แบบเป็นพวกดัมเบลมานัวช่วยครับบางครั้งไอ้พวกอุปกรณ์สำเร็จรูปมันมันมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเฉพาะส่วนอะไร
ดัมเบลหนักสุดกี่กี่ยังไง
โอ้ยผมไม่ได้ยกหนักขนาดนั้นครับบางส่วนก็เป็นที่พี่ชายยกทิ้งไว้ด้วย พี่ชายล้ำมาก
คุณลองนั่งนี่เขาทำอะไร
ครับ
เขาเขาเขาทำยังไงอะลองสาธิต
เอ่อไม่ยากครับวิธีการใช้เครื่องนี้นะฮะก็
นี้ค่ะ หันหน้าค่ะ
นี่ครับ อาจจะต้องปรับนิดนึงแต่ขอไม่ปรับเลยละกันฮะจะมีส่วนข้างหลังคือใช้ไหล่โทษนะฮะ อย่างนี้
อุ้ยอันนี้หนักไหมอันนี้
โอ้นี่นี่
กิโลเนี่ย
นี่หนักมาก
กิโล
นี่หนักมากสิบสองข้างนะฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบป่ะจะมีปลายปลาย
ข้างละสิบอ๋อมีลูกเล็กด้วย
มีลูกเล็กอีก เดี๋ยวก่อนนี่พี่ใส่แกล้งผม <laughs> ตรงนี้ยกแขนสั่นเลย
อันนี้เราต้องทำนานเท่าไหร่
ก็ คือแล้วแต่ครับบางครั้งคือต้องบอกไว้ก่อนว่าบางคนเวลาเล่นกล้ามเนี่ยเราต้องถามจุดประสงค์ว่าเราเล่นเพื่ออะไรบางคนเล่นให้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมผมไม่ได้ต้องการใหญ่ครับต้องการกล้ามกระชับมัน firm มากกว่า
มันต้องยกให้ไวนะ
ก็ต้องก็ต้องก็ช้าๆครับน้อยๆแต่
ถ้าไวมันจะทำให้แบบ
ไม่เขาบอกอุปกรณ์บางอย่างถ้ายกไวเนี่ยเพิ่มถ้ายกช้ามันคือลดเราไม่รู้
อ๋อคือถ้าเกิดว่าในส่วนของการยกไวแต่เยอะมันคือการ burn นะแต่ถ้าการบิวน้อย น้อยแต่หนักจะเป็นการบิวครับ
จ้ะโอเค
ร้อนอ่ะ
ไปไปไหนดี
จะไปดูอีกห้อง
ไปไปอีกห้องนึงเดี๋ยวให้ให้เต้ยก่อน
ร้อนไงเห็นร้อนเห็นร้อนเป็นพัดลมแบบมานัวให้ แอนแอน
ถึงแล้ว
ฮะ
มีอะไรแนะนำคะไหนที่นอนพี่สมโอคะ
แหม อุ้ยตื่นเต้นจังเลยมีสาวๆสองคนเข้ามาในห้อง
นี่ค่ะ
นี่นี่นี่
นี่ค่ะตอนนี้
นอนตรงนี้เหรอคะไม่จริงค่ะ
อ๋อ ไม่จริงครับพี่ส้มโอต้องนอนที่ดีกว่านั้นครับเชิญที่พื้นเลยครับ
ค่ะ อ่า พี่โซ่คะหมอนหมอนหมอนอ่าหมอนหมอน
นี่ครับผม
สนับสนุนจริงๆ
พอพอแล้วไม่เป็นไร นี่ครับเตียงครับ
ทำไมเล็กอย่างนี้ล่ะนอนพอเหรอคะ
โอ้ก็ถ้ามีพี่ส้มโอนอนด้วยก็จะอบอุ่นขึ้นครับ
อ่าฮะ
พูดอย่างนี้พี่นอนจริงนะคะ
ลอง
พี่กระต่ายนอนด้วยไหมครับเดี๋ยวผมไปนอนนอกบ้านก็ได้ฮะ
<laughs> อ๋อ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอันนี้ก็คืออืม
ทำกิจกรรมอะไรบ้างในห้องนอนเออ
ก็คงไม่มีอะไรมากมายครับผมบางครั้งก็เอาโน้ตบุ๊กมาตั้งนี่เล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเล่นกีตาร์บ้างส่วนใหญ่เอาไว้นอน
ทีวีบาง ส่วนใหญ่ไว้นอนอย่างเดียวครับเพราะว่าบางครั้งเราก็พักที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่า
อื
ค่ะอ
ฮะ
ม
ืม
แสดงว่าไม่ได้นอนบ้านทุกวัน
<laughs> ก็ไม่ได้นอนทุกวันฮะ
อืมเพราะว่าต้องแอบ
จริงๆก็ แอบมี
ที่ที่แอบสาวๆไว้
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับก็มีคอนโดของ
อ
ที่พ่อทำทิ้งไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ื ม
อืมจะได้สะดวกเวลาทำงานใช่ไหม
ก็มีไปอยู่ ใช่ครับ
คุณกระต่าย
คะ คุณก็ไปรื้อไปค้นห้องเขา
ห้องคุณเต้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยจะมี
ไม่ก็ก็เผื่อแบบเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
<laughs> ฮะ
เอาเวลาเล่นคอมแล้วเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่เต้ยคาดเผื่อแบบคาดผมสมมุติว่าแบบมันปิดหน้าปิดตา
อ่า คือ เออถ้าผมยาวจริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าลายพวกนี้แล้วผู้ชายจะใส่ไม่ได้บ้าเปล่า
อ่าเห็นไหม ค่ะ เห็นไหม
ว้าย
โอ้ย ใช่ไหมตัว
แข่งสวยกับเจ๊เหรอคะ
ได้อยู่นะหน้าเขาหวานมากนะคุณผู้ชมเวลาแบบว่าเปิดหัวไปอย่างนี้
<laughs> คือคือต้องบอกอย่างนี้ให้เข้าใจอย่างครับว่า
เปิดหัวเลยเหรอเปิดผม
ค่ะเปิดหัว
<laughs> คือว่าบางครั้งผมด้วยความที่ว่าไม่ค่อยกลับบ้านนะครับแล้วก็ทีนี้ก็จะมีพี่ชายพาเพื่อนมา
ค่ะ อืม
พี่สาวพาเพื่อนมาห้องรับแขกจริงๆคือห้องเต้ยนี่แหละครับ
ห้องนี้ อ๋อสมมติว่าอ่ะนอนห้องนี้พักกันห้องนี้ประมาณนี้อืมค่ะ
<laughs> ครับ ฮะ
อืมขอเช็คสวยก่อนนอน
ค่ะ
<laughs>
จะนอนแล้วก็ต้องสวยนิดนึง
เอานอนสวยก่อนเอามีแป้งบ้างไหมคะอ่ะลองลองดู
ไม่
ว้ายมีพับด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะห้องเต้ยไม่ธรรมดา
<laughs>
ไม่เขาบอก
จริง
มีสบู่ล้างมือล้างหน้าด้วย
แรงนะ
เขาบอกว่าเผื่อแบบเออพี่เพื่อนของพี่สาวเพื่อนของพี่ชาย
อ๋อจะมานอนพัก
ไม่อันอันนี้ไม่ครับอันนี้ซื้อมาเองครับ
มาแต่งหน้าเหมือนกัน
คุณอุต
<laughs> ซื้อมา
เป็นผู้ชาย
ส่าห์แก้ให้
เอง <laughs> อุ้ยนานแล้วนะ <laughs> เน่าแล้วนะ
เป็นผู้ชายก็รักสวยค่ะคุณค่ะ
อ่าแล้วถามนิดนึงก่อนจากการวันนี้มีแบบ
เออ ฮะ